ครับวันนี้ช่องอุ้มวันนี้เรามารีวิวครับ ปืนครับปืน 11 มม.ครับหรือว่า.45ครับ.45 11 มม.ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Rock Island ครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพามาดูชิ้นส่วนครับชิ้นส่วนของปืนครับ เข้ามาดูใกล้ๆครับ เข้ามาเลยครับ นี่ครับ1ชิ้นส่วน2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับ12ชิ้นส่วน13กับ แมกกาซีนครับซองกระสุนครับ ลูกก็จะมีลูกตัวอย่างลูกครับนี่เป็นหัวระเบิดครับ อันนี้ลูกจริงครับ อันนี้ลูกซ้อมครับ ลูกจริงลูกซ้อมหัวระเบิดครับสามแบบนะ อันนี้ก็มาดูชิ้นส่วนแต่ละครับตอนนี้เป็นการถอดแบบ ค่อนข้างจะละเอียดแต่ตัวนี้ถอดได้อีกนะครับ ถอดฝาประกับถอดเหล็กแหนบสามชายได้อีกครับแต่ตอนนี้ไม่มีหกเหลี่ยมครับแต่ถอดแค่นี้ครับ ผมเคยถอดแล้วครับถอดหมดเลยครับ แต่ตอนนี้ดูรีวิวชิ้นส่วนแค่นี้ครับ หลักๆตัวนี้มันจะละเอียดคือมันแยกออกมาจากตัวนี้ครับตัวเข็มแทงชนวนครับ แยกออกมาตัวนี้ ตัวคัดปลอกครับ คัดปลอกกระสุน นี่ครับข้างในนี้ อยู่ข้างในนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเข็มแทงชนวนครับ ตัวนี้เป็น แหนบหรือว่าสปริงครับ ตัวนี้ตัวล็อกเข็มครับ ล็อกเข็มแทงชนวน นี่ครับชิ้นส่วนหลักๆครับภายในครับ เมื่อเราถอดออกมานะครับ ขอบคุณมากครับนี่ครับ สวัสดีครับมีส่วนประกอบของปืนครับ ตัวนี้เป็นโครงปืนครับส่วนล่าง โครงปืนส่วนบนครับ เหล็กล็อกรัดลำกล้องครับอันนี้ลำกล้อง ตัวนี้ล็อก ปืนกับโครงปืนส่วนบนนะกับส่วนล่าง แหนบ รับแรงถอยนะครับอันนี้แกนแหนบ นี่ตัว ครอบแหนบ ตัวนี้ตัวเกี่ยว ปลอกกระสุนครับ อันนี้เข็มแทงชนวน อันนี้แหนบเข็มแทงชนวนครับ หนึ่งตัวล็อกเข็มแทงชนวนครับ นี่ก็เป็นซองกระสุนครับแมกกาซีนครับ ส่วนประกอบครับ นี่ก็ลูก หัวระเบิดครับ ลูกจริง ลูกซ้อมครับ อันนี้ก็ ตัว 9 มม.ครับตัวนี้ Sig Sauer ครับ ที่เราถอดไปครับ P320 HP อันนี้ 11 นะครับ .45 ครับหรือว่า M แบบสไตล์ 1911 นะครับตัวนี้.45 11 มม.นะครับตัวนี้ ครับส่วนประกอบด้านในนะครับ ชิ้นส่วนนะครับ หลักๆครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องอุ้ม
ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ